มาทบทวนก่อนมาทบทวนครั้งที่แล้วที่เราเรียนกันนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไร
เรียเรื่อง
แรงสัมผัสและไม่สัมผัส
ลูก แรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสแล้วเราก็มาเรียนเรื่อง
แล้วก็เรียนเรื่องของที่เชื่อผมก่อน
แล้วเราก็มาเรียนเรื่องแรงแม่เหล็กใช่ไหมคะเราพูดไปในเรื่องแรงแม่เหล็กนะคะแล้วเราก็ทำการทดลองไปดูได้มีอะไรบ้างคะในนี้
ครับ แม่เหล็ก
ในหน้านี้
ร้อน
มีแค่
เหล็ก
กับอะไรคะ ลวดเหล็กกับ
ลวดเสียบกระดาษ กับ
ลวดเสียบกระดาษแล้วก็อะไร
ตะปู
ตะปูสามอย่างนะคะแล้วเราก็มาดู การทดลองไปยังจำได้ไหมดูทบทวนอีกสักรอบหนึ่งเนาะอะไรที่สามารถดูดได้บ้างนะคะทวนอีกรอบหนึ่งก่อน
ลวดทองแดง
อันนี้ไม่ดูด
อันนี้ไม่ดู
ย่างหลบ
อันนี้ก็ดูด
อันนี้โดด
กระดาษดูดไหม
โดดหน้าที่เชื่อ
กระดาษไม่ดูด
กระดาษไม่ดูดค่ะ
ไม่ดู ช้อนดูด
ไม่
กระป๋องน้ำอัดลมก็ไม่ดูดไม้จิ้มฟัน
ช้อนดูด ไม่ดู
ไม่ดูด
ไม่
ไม่ดูด
แต่ช้อนดูดฮ่าฮ่า
นะคะนี่ถ้าเราดูไปแล้วก็อีกอันหนึ่งลวดเสียบกระดาษดูดไหม ดูด
ดู
แก้วพลาสติกไม่ดูด
ดไม่ดู
ยางรัดของ
ไม่ด
ไมู่ดูด
ด
ไม่ดูด กล่องลวดเสียบกระดาษ
ไม่ดูด
บอดูดไม่ดูด
ไม่ดูด มีสองไม้
ทำไมดูแต่ไม่
ไม่ดูด
ไม่ดูด
ไม่ดูดโอเคแล้วเราก็ตอบคำถามตรงนี้ไปแล้วนะคะโอเควันนี้เรามาตอบคำถามหน้าที่เท่าไหร่ลูกหน้านี้หน้าที่เท่าไหร่คะ
บังกิน
หน้าที่เท่าไหร่เอ่ยตอบซิหน้าไหน
แล้วครับ
หน้า อาบีซี
หน้าที่ 34
เอาพีจีบ้าง
เปิดไปเดี๋ยวเราจะตอบไปพร้อมกันนะคะหน้าที่34ข้อที่
พีจี
1โจทย์บอกว่ายังไงข้อที่1เมื่อนำแท่งแม่เหล็กเข้าใกล้วัตถุบางชนิด พบว่าแม่เหล็กดึงดูดวัตถุนั้นมีแรงกระทำต่อวัตถุนั้นหรือไม่อย่างไรมีแรงกระทำไหมคะ มีไหมลูก
ไม่มีไม่มี
มีไหมหนูว่าวัตถุนั้นมีแรงกระทำไหมคะ
ไม่มีไม่มี ไม่มี
ดูดได้ยังไง
มีค่ะ
ต่อไม่นี้
ไม่รู้
มีนะคะเป็นแรงอะไรนั่นเอง
แรงแม่เหล็ก
มี แรงแม่เหล็กแรงแม่เหล็กเป็นแรงสัมผัสหรือแรงไม่สัมผัสคะ
แรงไม่สามารถ
ถูกต้องเติมลงไปเลยค่ะมีค่ะ เกิดเป็นแรงไม่สัมผัส มี เห็นเนาะ เป็นแรง แม่เหล็ก
ไม่สามารถแล้ว
เป็นแรงแม่เหล็ก
ไม่รู้ได้อย่างไรเอา
เป็นแรงแม่เหล็ก ซึ่งเป็นแรงอะไรนะเมื่อกี้เชื่อบอกว่าซึ่งเป็นแรง ไม่สัมผัสโอเคเขียนตามลงไปเลย
เป็นแรงแม่เหล็กซึ่งเป็นแรงไม่สัมผัส
ซึ่งเป็นแรง ครับผมเขียนตามลงเลย
โอ้ เรียนในคอมบวกทีวีบวกทีวี
พอดีลืมเอาปากกา <laughs> ลืมเอาปากกาของเมาส์ปากกามาจากโรงเรียนเลยไม่มีอะไรเขียนเลย จะแชร์จาก iPad ก็ไม่ติดเมื่อกี้ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน ข้อ2ค่ะวัตถุที่แม่เหล็กดึงดูดได้เราเรียกว่าอะไรได้แก่อะไร วัตถุที่แม่เหล็กดึงดูดได้เราเรียกว่า อะไรคะ
รู้เจอ
เรียกว่าอะไรเอ่ย
แค่เนี้ย
เรียกว่าอะไรคะ แรงที่แม่เหล็กดึงดูดได้เรียกว่า ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
โลหะ
เป็นโลหะเราเรียกโลหะนั้นว่าอะไรอะไรที่แม่เหล็กดึงดูดได้
กอสระเอกอไก่
เหล็ก
เราเรียกว่าสารแม่เหล็กนะคะ เรียกว่าสาร แม่เหล็ก เช่น เอาตามที่เราดูตามการทดลองมาเลยเมื่อกี้มีอะไรบ้างเลยคะ
ค้อนตะปู
มีตะปูมีอะไรอีกลูก จากการทดลองเมื่อกี้
อาจจะ ได้เลย
กับอะไร ลว
ตะปูลวด
ดเหล็กเนาะ
ลวดเหล็กแล้วก็ลวดเสียบกระดูก
โอ้
นี่ลวดเสียบกระดาษ
ลวดเหล็ก
เขียนตามลงไปเลยลวดเสียบกระดาษ
ลวดเสียบกระดูก
ลวด โอ้ย
ยังไม่เสร็จเลย
รออยู่ครับ
ไอ้
กง กง
ก่อนเรียน
กง กง
มาข้อ3แรงแม่เหล็กและแรงสัมผัสเหมือนและแตกต่างกันอย่างไรเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรคะแรงแม่เหล็กและแรงสัมผัส เหมือนกันไหม เวลาเราเอาแม่เหล็กไปใกล้กับวัตถุที่เป็นโลหะแม่เหล็กจะทำยังไงกับวัตถุนั้นคะ
ดึงดูด
ดึงดูดและแรงไม่สัมผัสล่ะคำว่าแรงไม่สัมผัสมือเรากับ วัตถุนั้นอยู่ใกล้ชิดกันไหมลูกอยู่ติดกันไหมถ้าแรงไม่สัมผัส
No no
no ก็คือไม่นะคะดังนั้นนะคะลักษณะของแรง แม่เหล็กกับแรง สัมผัสเหมือนหรือแตกต่างกัน แตกต่างกันแน่นอนเพราะว่าแรงแม่เหล็กเป็นแรงอะไรลูกเป็นแรงไม่สัมผัสส่วน แรงสัมผัสวัตถุจะต้องเป็นไงอยู่ใกล้กันหรือชิดกันนั่นเองนะคะ เขียนลงไปว่า แตกต่างกัน เพราะ แรงแม่เหล็ก วัตถุเป็นไงลูก ไม่มีการ สัมผัสกัน
งั้นข้อสองยังไม่เสร็จเลย
วัตถุไม่มีการสัมผัสกัน แต่แรงสัมผัส วัตถุ ต้อง มีการสัมผัสกัน เปิดจอใหญ่ให้ ทันไหมคะ
ยังค่ะยังไม่เสร็จ
โอเคเดี๋ยวให้เวลา ให้เวลาเขียนก่อนแล้วกัน
ยังไม่เสร็จ
ค่ะ
ก็ฟัง เลยได้ซ้ำ มี เนี่ยแปดเป็นสี
งานเด้ไปเฮ็ดงานให้ลูก ให้พาลูกไปสู เรียนเอง
ไม่ได้
ไปนำบ่
อันเต้ ใหญ่
ตั้งแต่เรียนนะเบง แม่
No.
เอ้า นี่เป็นอายเด้
No.
เป็นเฮ็ดตกลูก
อันนี้มากิน
เบงตั้งแต่มัน
ครูไม่ลืมปิดไมค์เหรอ
เธอปิดให้แล้ว <laughs> ปิดให้แล้วลูกปิดให้แล้ว เสร็จแล้วเหรอครับเจษ แล้วครับทานข้าวเสร็จแล้วเหรอทานข้าวคนเดียวเสร็จแล้วเหรอ เจษน่ะทานข้าวอิ่มแล้วเหรอ นั่น <laughs> กินไม่เสร็จเลย
โอ้โห ว่าหมอจะเป็นหมอตัวเองโคตรเหมือน
เสร็จไหมคะทันไหม
ยังไม่เสร็จค่ะ
ยัง
เพิ่งเขียนข้อสองเสร็จ
โอเคเดี๋ยวรอครับ
กินต่อ
โอเคค่ะเสร็จแล้ว
ครับผมรอก่อน
ของใครอีกล่ะ
<coughs>
เงียบมาก
เงียบมากวันนี้เงียบมากเลยตกใจเหมือนกัน
ในห้องนี้เสียงแบบว่า ห้องเหมือนห้องเก็บเสียงเลยค่ะเจอห้องหนู
เหรอคะ
แทบไม่มีเสียงเลยค่ะ
เหรอเงียบมากดีแล้วลูกเรียนเงียบๆนี่แหละ
ไม่มีคนกวนด้วย
โอเคน่าจะเสร็จ
แต่ว่าข้างล่างน้องหนูร้องไห้ปวดสมองตายแน่นอน
<laughs> น้องเหรอ
ค่ะ
ปูเป้เสร็จไหมคะ
ยังค่ะ
ยังค่ะ
ยัง วัตถุอะไรอะไม่มีการจับ ไม่มีการสัมผัส พูดแล้วจะไปคิดว่ามัน
หิวกันละสิ
จะไม่หิวได้ไงตัวเองมากินข้าวให้คนอื่นดูเนี่ย
ไหนอ่ะ
กินอยู่คนเดียวเนี่ย โอเคน่าจะเสร็จเนาะนะคะ อ่ะทีนี้หนูมาดูต่อหนูดูจากการทดลองไปแล้วว่าแม่เหล็กนะคะจะดึงดูดสิ่งสิ่งหนึ่งที่ เราเรียกเขาว่าสารแม่เหล็กทีนี้หนูมาดูว่าสารแม่เหล็กมีอะไรบ้างจากการทดลองเราจะเห็นว่าสารแม่เหล็กนะคะยกตัวอย่างก็อย่างเช่นตะปูลวดเหล็กนะคะลวดเสียบกระดาษตัวเนี้ยเราจะเรียกว่าสารแม่เหล็กอ่ะทีนี้มาดูข้อ3ก็ถามว่า แม่เหล็กและแรงสัมผัสพอซ้ำกันโทษทีค่ะข้อ4จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรเกี่ยวกับแม่เหล็กเราค้นพบอะไรลูกแม่เหล็กสามารถทำอะไรได้ แม่เหล็กสามารถทำอะไรได้คะ แม่เหล็กทำอะไรได้บ้าง
ดึงดูดค่ะ
แม่เหล็กสามารถดึงดูดอะไรได้คะ
เหล็กค่ะ
ดึงดูดเหล็กเมื่อกี้บอกแล้วว่าเหล็กเราเรียกเหล็กเหล่านั้นนะคะหรือวัตถุเราเรียกว่าสารแม่เหล็กนะคะเขียนตามลงไปค่ะ
โลหะ
จากกิจกรรมนี้เราค้นพบว่าแม่เหล็ก สามารถ
ลืมปิดไมค์อีกแล้วเอ้ยลืมเปิดไมค์อีกแล้ว
ดึง สารดึงดูดเหล็ก อะไรนะเมื่อกี้นี่
จะบอกว่าลืมปิดเอ้ยลืมเปิดมาอีกแล้ว
ตะปู มีสารอีกตัวหนึ่งนะคะเราเรียกว่านิกเกิลนะลูกนิกเกิลเป็นธาตุชนิดหนึ่งนะคะ นิกเกิล โคบอลต์
เหล็ก
นิกเกอร์โคบอลต์
ซึ่งเรียก
เป็นสารชนิดแบบไหนอะเชอ
เป็นธาตุชนิดหนึ่งครับอยู่ในธรรมชาติ แม่เหล็กสามารถดึงดูดเหล็กตะปูนิกเกิลโคบอลต์ได้นะคะซึ่งเราเรียกวัตถุเหล่านี้ว่าสารแม่เหล็กนั่นเอง
แม่เหล็กสามารถดึงดูดเหล็ก
สามารถดึงดูด เหล็กตะปูนิกเกิลโคบอลต์นะคะซึ่งเรียกสารเหล่านี้ว่า
สารแม่เหล็ก
สารแม่เหล็ก
โอ้ เจ็บหู เช้าวารถไม่ค่อยได้กินเลย อะไรดี อ่ะ กะจู
เรียงเอ่ย
ดังครับ
แล้วค่ะ
ค่ะเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนเนาะ
โคโลบัน โคโลบัน
ว้าว
ครับ
เสร็จยังคะ
แล้วครับ
เสร็จแล้วโอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะยังไม่เสร็จ
ไม่เสร็จครับ ไม่มีใครเห็น เสร็จแล้วครับ
โอเคค่ะทีนี้เนาะส่วนใหญ่เสร็จแล้วเนาะทีนี้เรียนมาดูต่อนะคะมาดูเลยทีนี้เรามารู้จักแม่เหล็กกันบ้างนะคะแม่เหล็กคืออะไรสรุปแล้วแม่เหล็กก็คือวัตถุชนิดหนึ่งที่มีสมบัติดึงดูดสารแม่เหล็ก เราสามารถแบ่งแม่เหล็กออกเป็นอยู่ทั้งหมด2ประเภทนะคะประเภทที่1เราเรียกว่าแม่เหล็กจากธรรมชาติแม่เหล็กธรรมชาตินะคะเราเรียกว่าแมกนีไทต์นะคะชื่อเขาเราเรียกว่าแมกนีไทต์ตัวแมกนีไทต์นะคะเราจะพบคือเป็นแร่แม่เหล็กที่อยู่ในประเทศไทยเลยนะคะเจ้าตัวแมกนีไทต์เนี่ยนะคะก็จะพบอยู่บริเวณจังหวัดลพบุรีนครสวรรค์จังหวัดเลยชลบุรีระยองกระบี่และนครศรีธรรมราช
อุดรไม่มี
อันนี้คือแม่เหล็กธรรมชาติ ดอนไม่มีค่ะชนิดที่2คือแม่เหล็กที่ประดิษฐ์ขึ้นมาที่เราใช้ในห้องปฏิบัติการนะลูกเป็นแม่เหล็กที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเอาจากแร่ธาตุในธรรมชาตินั่นแหละแต่ว่านำมาประดิษฐ์นะคะก็จะมีรูปร่างอย่างเช่นเป็นรูปตัวยูนะคะ
เปลือกมา
เป็นรูปกีบม้าด้วย
เป็นรูปแท่งเราเห็นบ่อยๆก็จะเป็นประมาณนี้
แท่ง
ทีนี้เรามาดูว่าแม่เหล็กสารแม่เหล็กเมื่อกี้เราพูดคำว่าสารแม่เหล็กสารแม่เหล็กคืออะไรนะ
แม่เหล็กรูปวงแหวน
เหล็กคือวัตถุที่สามารถดึงดูดได้
วัตถุสารแม่เหล็กคือวัตถุที่แม่เหล็กดึงดูดได้ เมื่อกี้เราทำการทดลองมามีอะไรบ้าง วัตถุที่เป็นสารแม่เหล็กได้แก่เหล็ก
โคบอล
นิกเกิล และ โคบอลต์นะคะ ถัดมาตัวอย่างเช่นอะไรน็อตนะคะน็อต
ตะปู
ตะปู
คุณน็อต
อะไรอีกเลย
ไม่รู้จักจริงๆตะปูเนี่ย
คลิปหนีบกระดาษและ
นี่เป็นกระดาษ
ลูกกุญแจ
ลูกกุญแจ
ส่วนที่แม่เหล็กนะคะ ดูดไม่ได้ก็คือวัตถุที่ไม่ใช่สารแม่เหล็ก
ไม่ได้เปิดกุญแจเลย
ก็จะมีอะไรบ้างลูก มีไม้ มียาง มีพลาสติก
ยาง พลาสติก
ผ้า
ผ้า
แก้ว
แก้ว
ดังนั้นให้จำไว้ว่า อะไรก็ตามที่แม่เหล็กดึงดูดได้เราเรียกวัตถุนั้นว่าสารแม่เหล็กนะคะ
สารแม่เหล็ก บอ
เรียกวัตถุนั้นว่าสารแม่เหล็ก โอเค ทีนี้เรามาดูต่อ แรงแม่เหล็กแล้วเรียนต้องมารู้จักคำว่าแรงแม่เหล็ก แม่เหล็กจะมีสองสี เมื่อกี้เราเห็นมีสีน้ำเงินกับสีอะไรคะ
สีแดง
อันนี้แค่วิชาก็สอนแล้ว
สีแดงแต่จริงๆเราไม่เรียกมีสองขั้ว
ส้มเหนือกับใต้
คือขั้วเหนือคือสีแดง แล้วก็ขั้วใต้คือ สีน้ำเงิน
เสา
เกิดยังไงแม่เหล็ก แม่เหล็กจะมีแรงแม่เหล็กอยู่บริเวณรอบแท่งแม่เหล็กนะคะ แต่จะมีเยอะที่สุดคืออยู่บริเวณตรงปลาย แรงจะเยอะที่สุดคือสองบริเวณนี้ แล้วก็จะลดลงพอถัดเข้ามาถัดเข้ามาก็จะน้อยลงน้อยลง ดังนั้นน้อยที่สุดคือบริเวณตรงกลางตรงนี้นะคะ แรงแม่เหล็กจะน้อยสุด ซึ่งแม่เหล็กจะวิ่งนะคะ ออกจากขั้วเหนือไปยังขั้วใต้ลูกศรไหมเขาจะวิ่งแบบนี้นะคะ เหนือไปใต้จากเหนือไปใต้
จากใต้ไปเหนือ
อันนี้ถ้าเป็นรูปตัวยูก็จะจากเหนือไปใต้เห็นไหมเห็นลูกศรเขาชี้ไหมคะปลายเนี่ยบริเวณปลายตรงนี้แรงจะเยอะ น้อยที่สุดก็บริเวณนี้นะคะ นั่นคือแม่เหล็กมีสองขั้ว ขั้วเหนือแล้วก็ขั้วใต้ พอเราแม่เหล็กนะคะ ถ้าแม่เหล็กขั้วต่างกันมาอยู่ใกล้กันจะเกิดอะไรขึ้นลูก เมื่อวางแม่เหล็กขั้วต่างกัน ฟังดีนะขั้วต่างกันไว้
มันจะดูดกันถ้าวางขั้วต่างกันก็จะดูดกัน
ถูกต้อง แม่เหล็กจะเคลื่อนที่เข้าหากันนะดูไหมเห็นไหมขั้วเหนือกับขั้วใต้ต่างกัน แม่เหล็กก็จะเกิดการเคลื่อนที่เข้าหากัน ซึ่งเราเรียกแรงนั้นว่าแรงดึงดูด
แต่คุณดู
แต่ถ้าเราแม่เหล็กขั้วเหมือนกันไปไว้ใกล้กันจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่ดูดเลยค่ะ
ไม่ดูดเลย
ก็คือพอยิ่งขยับเข้าไปเขาจะเกิดแรงผลักเห็นไหมลูกเห็นตามภาพไหมคะ พอเข้าใกล้ก็จะผลักออก พอเข้าใกล้ก็จะผลักออก เรียกว่าแรงผลัก ดังนั้นแม่เหล็กมีกี่ขั้ว
อ่า
แม่เหล็กมีกี่ขั้ว
แต่ทำไมของป้ามันไม่
สองขั้ว
สองขั้ว
สองขวบ
คือขั้วเหนือกับขั้ว ใต้
กว่า
ถ้าขั้วต่างกันใกล้กันจะเกิดแรงที่เรียกว่าแรง อะไรคะ ขั้วต่างกัน
ค่ะ
มีสองอัน
ขั้วต่างกัน
เนี่ยมีสองอันติดกัน
แล้วก็ต่างกัน
ขั้วต่างกันแรงดึง
แรงดึงดูด
ที่เจอเนี่ยมี
ดูด ถ้าขั้วเหมือนกันไว้ใกล้กันจะเกิดแรงผลักกัน
มันติดกัน
ผลัก
นะคะอันนี้คือเรื่องของแรงแม่เหล็ก แรงแม่เหล็กเยอะที่สุดอยู่บริเวณไหน แม่เหล็กมีแรงเยอะสุดอยู่บริเวณไหนคะ
ตรงปลาย
ถูกต้องค่ะ
ปลาย
ตรงปลายแท่งแม่เหล็กนะคะ อันนี้คือเรื่องของแม่เหล็กมีสองขั้ว ขั้วเหนือกับขั้วใต้ ถ้าวางขั้วต่างกัน
ทำไมสองข้อมันติดกันนะ teacher
นะครับ แสดงว่าเป็นขั้วเดียวกัน ก็ลองกลับด้านลูก ก็ลองกลับด้านแม่เหล็กอีกด้านหนึ่งสิ มันมีสอง
ไม่ได้มันเป็นแบบนี้
อ๋อมันเป็นอันเดียว
ใช่
พลิกอีกด้านหนึ่งเข้าหากันนะคะ เขาก็จะเกิดแรงผลักกันนะลูกเนาะ โอเค วันนี้เราจะเรียนแค่ว่าแม่เหล็กมีทั้งหมดกี่ขั้ว แม่เหล็กมีทั้งหมดกี่ขั้ว สองขั้ว ขั้วอะไรกับขั้วอะไร
ขั้วเหนือกับขั้วใต้
ขั้วเหนือกับขั้วใต้ ถ้าเอาขั้วเหนือกับขั้วเหนือมาไว้ใกล้กันจะเกิดแรง เหนือกับเหนือ
แรงผลัก
เหนือกับเหนือเกิดแรงผลัก ถ้าขั้วใต้กับขั้วใต้ก็จะเกิดแรง
ครับ
แรงผลัก
แต่ถ้าขั้วเหนือกับใต้เกิดการ
ผลัก ถ้าเหนือกับใต้ล่ะคะ ถ้าเหนือกับใต้จะเกิดแรงอะไร
ดึงดูด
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 แรงดึงดูดค่ะ
เกิดแรงดึงดูดนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมีแบบฝึกหัดให้ทำ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขอเปิดก่อน เปิดได้ไหมเนาะ
ไม่ได้
แบบฝึกหัดหนึ่งหน้า ถ้าเปิดไม่ได้เดี๋ยวจะส่งเข้าไปในไลน์ แต่ให้หนูทำในสมุดนะคะ เดี๋ยวรอก่อน หรือว่าเชื่อมเน็ตคนละตัวสักครู่นะ ขอเช็คก่อน นะคะ จะเกิดแรงดึงดูดกันนะคะ ระหว่างขั้วต่างกัน ถ้าขั้วเหมือนกันจะเกิดแรง
Background ไม่
แรงแรงแรง
background ก็ยังเห็นนั่นขอบบ้านที่เชยอยู่เลย
หรอ ยังเห็นอยู่หรอ โอเค เดี๋ยวจะส่งแบบฝึกหัดไปให้ เดี๋ยวขออนุญาต
Background ไม่ยึด
อีกรอบนึงก่อน ทำไมไม่ได้ ไม่เข้าใจเหมือนกัน น่าจะมาแล้วหรือเปล่า ไปไหม ไปไหม
จะเหลือ1 นาทีแล้ว เหลือ1 นาทีแล้ว
นะคะ หนึ่งหนึ่งเวลาก็จะหมดโอเค
เหลือ 1 นาที
เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยว นะคะ แบบฝึกหัด เดี๋ยวจะเป็นตอบคำถามอยู่2ข้อไม่ยากลูก จะถามว่าแม่เหล็กมีกี่ขั้ว เกิดแรงอะไรบ้างนะคะ เป็นให้ทำลงในสมุด
อยู่ในไหน
อยู่ในสมุด เดี๋ยวจะส่งในไลน์ เดี๋ยวจะส่งลงไปในไลน์ให้ แล้วให้หนูทำลงในสมุดนะคะ โอเคไหมลูก
โอเคครับ
โอเคเนาะ
ตอบเอาใช่ไหม
มีคำถามอะไรไหมคะ
ต้องหาคำตอบเอาเองใช่ไหมครับ
ต้องหาคำตอบเอาเอง
วิชาต่อไปวิชาอะไรครับ
คำตอบ Science Teacher Lisa ไหมคะ Science Teacher Lisa นะคะ เรียนออนไลน์ต่อนะลูก เรียนเสร็จแล้วค่อยมาทำแบบฝึกหัดนะคะ
โอเค
โอเค
แต่ก็เหลือตั้ง
อย่าลืมไปตอบแบบสอบถามใน
หลาย
Google Form ในไลน์ให้หน่อยนะคะ ให้ผู้ปกครองมาตอบให้หน่อยนะลูก ถ้าโรงเรียนได้เปิดเร็วที่สุดคือวันพฤหัสนี้ ถ้าไม่ได้เปิดก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งไปเนาะนะคะ ให้เตรียมตัวไว้ก่อน นะคะ โอเค ถ้าไม่มีอะไรแล้ววันนี้พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ